สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะ อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ แม่มดเอมนะคะ วันนี้นะคะแม่มดมาในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน 2566 แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะเราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ การอ่านไพ่นี้นะคะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ แม่มดมักจะย้ำอยู่เสมอนะคะ ว่าคุณจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถสแกน QR code ที่แม่มดขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ เพื่อมาสอบถามรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกับแม่มดได้นะคะ ช่วงนี้นะคะแม่มดขยายระยะเวลาในการดูดวงส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ แม่มดรับคิวสุดท้ายที่ 3 ทุ่มนะคะ ก่อนที่แม่มดจะ เปิดไพ่ในคลิปนี้นะคะ แม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นการเปิดรับพลังงานในคลิป และเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ให้กับแม่มดเอมด้วยนะคะ Nine of Wands ค่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างระวังตัวนะคะ เจ็บมาเยอะในเรื่องของความรัก เวลาที่จะแสดงความรู้สึกหรือแสดงออกอะไรนะคะ คุณมักจะคิดก่อนที่จะลงมือทำอยู่เสมอนะคะ Six of Cups ค่ะ คุณคิดถึงความทรงจำเก่าๆนะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณคิดถึงคนเก่านะคะ ที่เคยมีความสัมพันธ์และความรู้สึกที่ดีด้วยนะคะ คุณและเขาอาจจะมีช่วงวัยที่แตกต่างกันนะคะ มีคนใดคนหนึ่งที่อายุมากกว่านะคะ อยู่ในช่วงของการคิดถึงเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าจะจบจะจากจะแยกห่างกันไปแล้วนะคะ แต่เขายังอยู่ในความทรงจำและอยู่ในความ รู้สึกส่วนลึกของตัวคุณเสมอนะคะ หรือคนเก่านะคะ อาจจะวนเวียนกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะคะ Five of Wands ค่ะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะรู้สึกมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในใจนะคะ มันเหมือนกับว่า ในใจคุณนะคะ มันค่อนข้างสับสนเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ความรู้สึกของคุณไม่ค่อยดีนะคะ บางครั้งความคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันตีกันยุ่งเหยิงไปหมดนะคะ Five of Cups ค่ะ คุณนะคะยังปล่อยวางอดีตนะคะ ความรักครั้งเก่าที่ทำให้ตัวคุณเจ็บปวดเสียใจไม่ได้นะคะ พูดง่ายๆว่ายังลืมความเจ็บปวดจากความรักในครั้งเก่าไม่ได้นะคะ มันเกิดการผิดพลาดนะคะ และคุณยังปล่อยนะคะ และยังทิ้งเรื่องราวต่างๆออกไปจากความทรงจำของตัวเองไม่ได้นะคะ บางครั้งนะคะ การที่มีทั้ง Six of Cups และ Five of Cups นะคะ แม่มดมองว่าคุณอาจจะเลือกจำในสิ่งที่มันดีๆนะคะ เลือกที่จะมีความสุขกับสิ่งที่ดีๆนะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่มันไม่ดีนะคะ คุณก็ยังจำฝังใจนะคะ คุณก็ยังไม่ลืมความเจ็บปวดนั้นนะคะ ใบสุดท้ายได้ Four of Cups ค่ะ คุณอยู่ในช่วงของการเบื่อหน่ายกับเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะอ่อนไหวเป็นพิเศษก็เป็นได้นะคะ เพราะมันมีไพ่ถ้วยแล้วก็ไพ่ไม้ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกนะคะ แต่เป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งแล้วก็สับสนนะคะ มันเหมือนจิตใจคุณไม่สงบนะคะ ตัวคุณเองก็เลยรู้สึกว่าคุณเบื่อกับความรัก อยากที่จะพักจากเรื่องความรัก เพื่อไปโฟกัสในสิ่งอื่นมากกว่านะคะ นี่คือพลังงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ Queen of Pentacles สไลด์ลงมานะคะ เขาเป็นคนที่จริงจังกับความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในลัคนาราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ในเรื่องของการหาเงินนะคะ เขาเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังนะคะ แล้วก็เป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะไรมากนักนะคะ Four of Wands ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ติดความสัมพันธ์หลักนะคะ เป็นคนที่มี commitment อยู่แล้วนะคะ The Tower ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะคะ มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าจะ ต้อง เกิดขึ้นนะคะ หรือนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคง รู้อยู่แล้วว่าไปต่อกันไม่ได้นะคะ แต่ก็ยังฝืนคบกันนะคะ มันก็เลยจะต้องจบจากแล้วก็แยกทางกันนะคะ The Tower มันเป็นไพ่ของการจบแบบรวดเร็วนะคะ เลิกกันแบบที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ King of Wands ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ มีอีโก้กับความรักนะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องงานนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากๆคนหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เขามักจะเก็บความรู้สึกนะคะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงความในใจอะไรออกมาให้ตัวคุณรู้นะคะ แม่มดมองว่าชาวลัคนาราศีเมษคุณอาจจะไปแอบรัก แอบชอบคนที่เขามีเจ้าของนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่มันสับสนที่มันขัดแย้งกันนะคะ มันเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณนะคะ หรือเขาจะเป็นฝ่ายเลือกก็ตาม แต่แม่มดมองว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นแบบกระทันหันและเกิดขึ้นแล้วนะคะ ใบสุดท้ายได้แฮงแมนค่ะ ตอนนี้เขาเครียดนะคะ คิดมากในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ นอกจากรอดูสถานการณ์นะคะ อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆนะคะ แล้วก็ ควบคุมความรู้สึกไว้ไม่แสดงออกอะไรให้ตัวคุณได้รับรู้นะคะ แม่มดจะขอใช้ไพ่ Love Message Oracle นะคะ เพื่ออ่านข้อความรัก ที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ แม่มดจะเปิดฝั่งละ 3 ใบนะคะ และจะเปิดในฝั่งของชาวลัคนาราศีเมษก่อนนะคะ 2 ใบนี้เขาอยากจะออกมานะคะ แม่มดจะเลือกเขาเลยนะคะ I don't want to live without you ฉันไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณ I never forget you even though you may think I do ฉันไม่เคยลืมคุณเลยนะ แม้ว่าคุณอาจจะคิดว่าฉันลืมก็เถอะ มันตรงกับ Six of Cups ที่แม่มดบอกนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะ ไม่ได้เจอเขาแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังอยู่ในความทรงจำดีๆของคุณเสมอนะคะ It's so hard to admit that I might be wrong มันยากมากเลยนะ ที่จะยอมรับว่าฉันเป็นคนผิด ทีนี้มาดูในฝั่งของตัวเขาบ้างนะคะ ว่าเขามีข้อความรักอะไรที่อยากบอกกับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ I wish to marry you ฉันปรารถนาจะแต่งงานกับคุณเลยนะ To be with you is all I want การได้อยู่กับคุณคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ แม่มดว่าไพ่สองใบนี้มันค่อนข้างสอดคล้องกันนะคะ แต่ว่า ตัวเขาเองนะคะ เป็นฝ่ายที่ติดความสัมพันธ์อยู่แล้ว การที่จะมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณนะคะ หรือการที่เขาต้องการที่จะแต่งงานกับคุณ แม่มดมองว่ามันเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ I cry myself to sleep ฉันร้องไห้จนหลับไปเลยนะ นี่คือความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงมิถุนายน 2566 นะคะ การอ่านดวงนี้นะคะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ มันเป็นดวงแบบทั่วไปนะคะ แม่มดอยากให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดี ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ และอย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปนี้ไปใส่ใจ เพราะมันเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ พลังงานมันอาจจะไม่ได้ตรงกันกับตัวคุณแบบ 100% ก็เป็นได้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ คุณสามารถสแกน QR Code ที่แม่มดขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอ เพื่อมาสอบถามรายละเอียดนะคะ เพื่อมาจองคิวดูดวงส่วนตัวกับแม่มดได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ในคลิปนี้ให้กับแม่มดเอมด้วยนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน 2566 นะคะ แม่มดจะขออนุญาตทำคลิปเป็นแบบรายเดือนไปก่อนนะคะ และขออภัยนะคะสำหรับการลงคลิปที่ล่าช้าเป็นอย่างมากในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรอคอยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามและทุกการรับชมนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ